ครับสวัสดีครับเสาร์นี้เป็นเสาร์วันที่ห้าพฤษภาคมนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งลูกกบอายุยี่สิบแปดวันนะครับที่ฟาร์มกบสัญญาฟาร์มนะครับพี่น้อง อ่าอีกสองมือจับจำหน่ายแล้วครับ เบิ่งลูกกบตัวละหนึ่งบาทนะครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง พิกัดฟาร์มอยู่บนสว่างตำบลยอนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ ลูกกบกำลังขึ้นแพร่ครับพี่น้อง รอบนี้ออเดอร์เพิ่นสั่งอยู่สามหมื่นกว่าตัวนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งลูกกบใส่สวยๆเลยครับ ขนาดเหรียญสิบบาทนะครับ ตัวขนาด สนใจอยากได้กบลูกกบไปเลี้ยงก็สั่งจองได้นะครับเด้อสั่งจองล่วงหน้าได้ครับที่ สัญญาฟาร์มนะครับ ฟาร์มอยู่บนสว่างตำบลยออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ หรือสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับใน เพจสัญญาฟาร์มกบนะครับ ลูกกบตัวละหนึ่งบาทครับ มีอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง นี่แม่นเหมือนนะครับนี่ครับ ประมาณบอละหมื่นกว่าตัวนะครับ ลงไวครับ ลงลงหกยี่สิบกิโลครับ นี่ครับผมเป็นลูกกบหน้าพันธุ์ผสมนะครับ ผสมกบเนี่ยครับเลี้ยงง่ายใหญ่เร็วนะครับ ปลอดโรคนะครับผม ครับ เอาฟังนี่ครับ ตัวนี้จับขึ้นไปแล้วฟังนี้ นะครับพี่น้อง ตัวละหนึ่งบาทครับ เบิ่งครับ สนใจได้ลูกกบอยากได้จำนวนหลายเล่นนำจำหน่ายขายต่อทางเข้ากับมีราคาส่งนะครับ เบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งสามเจ็ดเก้าห้าหนึ่ง สัญญาฟาร์มครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ